สวัสดีครับ TheGuidelanna ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนไผ่ล้อมนะครับผมซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอบต.ช้างเผือกนะครับ นี่ครับรถเยอะเลยนะครับที่นี่นะครับทุกเช้าวันเสาร์เขาจะมีคล้ายๆกับเป็นตลาดนัดนะครับผม ขายสินค้าพืชผักผลไม้ ขนมโฮมเมดนะครับโดยเฉพาะ พวกเบเกอรี่นะครับผมนี่ครับเป็นบรรยากาศของสวนไผ่ล้อมนะครับมีเฉพาะเช้าวันเสาร์นะครับแต่เช้าเลยครับ8 โมงเช้า ตรงนี้เหมือนกับเป็นที่แบบ เข้ามาชุมนุมมาคุยกันนะครับสำหรับชาวต่างชาตินะครับเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ครับที่สวนไผ่ล้อมนี่นะครับผมก็มีนะครับอย่างเป็นงานออกร้านนะครับขายไส้กรอกนะครับ นี่ครับไส้กรอกหมูลมควันนะครับ Bockwurst นะครับน่ากินทีเดียวครับ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้นี่ผม บอกว่าต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับตอนเช้าก็จะเป็นการ เบเกอรี่ครับขายเบเกอรี่ของ นานาเบเกอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ หน้าตาน่าทานมากครับ นี่ครับตรงนี้เป็นลาซานญ่าพิซซ่านะครับ นี่ครับเป็น ขนมปังลูกเกดนะครับน่าทานทีเดียว หมดไปหลายอย่างแล้วนะครับเป็น bucket นั้นหมดไปแล้วครับ ครับนี่เขานี่คือแถวจ่ายตังค์นะครับ
I agree. I'll just say it as it is. Yeah.
ครับนี่ก็เป็นเข้าแถวนะครับ นี่รอจ่ายเงินนะครับค่าขนมปังครับ ครับนอกจากขนมปังแล้วก็มีกาแฟนะครับกาแฟตรงนี้เนี่ย เขาบริการแล้วก็ เราจะจ่ายตังค์เท่าไหร่ก็หยอดเข้าไปในกระป๋องนะครับตรงนี้ครับ10 บาท20 บาทแล้วแต่ครับกาแฟอร่อยครับ สวนไผ่ล้อมคอฟฟี่นะครับนี่ครับ ก็มีนะครับมีโต๊ะขายผักผลไม้นะครับผม แล้วก็น้ำผลไม้ครับ
Thank you, thank you. It is Christmas time. At least I'll have it alone.
นี่ไข่แยมครับ